กันทงได้เลยว่าฟุตบอลแมตช์ล้างตาครั้งนี้เนี่ยต้องมันแน่ๆค่ะแต่ว่าตอนนี้จะมีข่าวอัปเดตของวงการบันเทิงมารอเข้าแถวให้ชมอยู่เพียบเลยผมเป็นเด็กชายอีแตงครับเสนเซอรนบางคับ วันนี้ขอใช้แรงงานเด็กหน่อยนะคะและเป็นเด็กน่ารักน่ารัก,รกที่ลุงป้าน้าอาในกองละครวีรกรรมทำเพื่อเธอสัมผัสความน่ารักเดินใจกันมาหมดแล้วเลยอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นความน่ารักของมิวจูเนี่ยคนนี้กันด้วยและจะบอกว่าวันนี้ลูกไม้อย,อย่างน้องอีต,ตันวัยสองขวบครึ่งก็หล่นใต้ต้นอีกคนแล้วค่ะมเมื่อแม่มิวไฟเขียวให้เล่นละครเป็นครั้งแรกในวีรกรรมทำเพื่อเธอเลยขอมาฝากเนื้อฝากตัวและเริ่มงานกันเลยนะคะ หอมก่อนแล้วหอมก่อนไม่ไม่หอมเายต่อยต่อยลูกไปอยู่ไหนครับแม่ครับผมเล่นเกมไหมคะครับเกมอยากเล่นอีกไหมล่ะครับอ่าแล้วเมื่อกี้ชื่ออะไร ชื่อสัมมารครับโอ้ยเก่งมากครับแม่ว่าขอาาารางวัลได้อะไรกันครับโอ้ยหนูอยากได้อะไรล่ะครับอยากได้อะไรครับลุงอยากได้ดาวอะ่ะโอ้ยแม่เนี่ยหาดาวให้ส <c oughs> ะ,ะ,ะพานสะพานลุงหน่อยเด้อเด้อผมได้เก่งครับเก่งมากครับเก่งกว่าลุงอีกครับแม่ขอค่าตัวหน่อยครับ <c oughs> เอาเท่าไรหร่ลูกโอแบบใส่เลือดรุนแรงมากดูแล้วรู้เลยว่าลูกลลิตาหลานคุณจะรวนแน่นอนได้ทุกเทค